ครับ ผมก็ได้มาถึงบ้านอาจารย์เพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ย เพิ่นอยู่พอดีครับ ไปพ่อเฮ็ดหยังพ่อ
โอ้ มื้อนี้ชีวิตประจำวันให้อาหารนกเขาครับ โอ้ นกเขาอยู่นี่มีแต่เสียงดีๆ เด้อ
โอ้ โอ้ หลายพี่น้อง
แต่ตัวสวยๆ งามๆ หุ่นดี
คัดไว้ติ
มีแต่นกคัดงามๆ เลย มักเสียงไหน หนึ่งกุ๊ก สองกุ๊ก สามกุ๊ก มีหมด มีทุกไซส์ทุกเบอร์ที่ต้องการ
หลายดีพี่น้องนก ตั้งแต่จัง
40 กว่าตัวแล้วครับ
ตั้งแต่จังมีเงินซื้อหัวอาหารบ่
ให้อาหารทุกเช้าทุกแลง ส่ำดวงใจเจ้าของนั่นล่ะ ฮักมัน ดูแลมัน
โอ้ งาม อันนี้ก็นกป่าเบิดบ่ครับนี่
มีนกป่าหมดครับมีแต่นกป่าล้วนๆ
โอ้
เสียงดี อายุก็ 2 ปีขึ้นแล้วครับ
อายุกรงติครับ
อยู่กรง 2 ปีแล้วเลี้ยงอยู่นี่
เพราะว่ามันทายขนงาม ขนรุ่นคิรินนี่เนาะ
ให้หัวอาหาร ให้ความดูแล ให้ความใส่ใจทุกอย่าง ส่ำเมียคนหนึ่งนั่นล่ะ
น้ำบ่มีขาด
น้ำบ่มีขาด ตื่นเช้าต้องเลาะนกก่อน
<laughs>
เลี้ยงอื่นทีหลัง เอานกเป็นชีวิตจิตใจ คือว่ามีความสุขกับมัน มันก็ให้ความสุข ให้ความเพลิดเพลิน ยามขัน ยามนกที่มัน นกป่าเข้ามา มันก็คู่ใส่กัน
โอ้ครับ หลาย
เฮ็ดให้เราเกิดความสุขคลายเครียดได้ครับ ผู้ใดสนใจ มีความจุดประสงค์อยากได้ไปเลี้ยง หรือว่าเอาไปสายต่อสายขันก็ได้หมดครับ นกต่อก็มี ราคาเป็นกันเอง บ่แพงหลาย เอาแบบราคาพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างคือเฮามันยุคโควิด เฮาก็ต้องเอาแบบพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักมาเด้อครับเด้อ
เรียกตัวก็พอนี่
41 ตัว
ปาด 41 ตัว
41 ตัวทั้งหมด ตามนับไว้ มีนกต่ออีกห้าตัว
ตัวนี้ก็ต่อแม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้ก็ต่อ สองกุ๊กต่อ สองกุ๊กต่อ ได้เฉลยหลายแล้ว เศร้าแล้ว เศร้าขึ้นแล้วล่ะ
อ๋อ ตัวนี้ เมื่อกี้มาเห็นขยับปีกปั๊บๆ อยู่ครับ
ขยับปีก มันคึก มันคึก
อ๋อ ใส่ มีตัวจดมันคู่บ่พ่อ
มีจดคู่ เดี๋ยวสิเอาให้จดคู่ให้เบิ่ง จดคู่
นกต่อบ่คู่บ่ทาเด้เนาะ
ต้องจดคู่ เดี๋ยวเอาตัว นี่แต่ว่าตัวนี้
มาทำนกคักๆ พี่น้อง คอยต่อยเลย
จดคู่ใส่ มันอยู่ใกล้คนมันก็บ่แค่ นกซุมนี้มันมีแต่แบบลึง
นกบ่ค่อยแคะครับ
บ่ค่อยแคะบ่ค่อยแคะ เบิ่งง่ายบ่ดิ้น
อยู่นำคนเนาะ
มันอยู่นำคนมันบ่ดิ้น ลูกสอนเพชรจ้ะ
อ้วนสอนเพชร
ไอ้สอนเพชร ไอ้สอนเพชร ไอ้ขุนแผน อันนี้ไอ้ขุนแผน อันนี้สอนเพชร ฉายาเพิ่น เอาเจ้าไปลูก
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เอา มีแต่สายดุดุ แต่สายดุดุ บ่มีย่านกัน แต่ข้อแฟนพันธุ์แท้เลยล่ะ จัดหนักเลยสอนเพชร สอนเพชรจัดหนัก สอนเพชรจัดหนัก ทางนี้ก็ได้แล้วครับ ทางนี้ก็คือกัน สายนี้ เอาลูก นี่พรศักดิ์ พรศักดิ์กับมนต์แคนนี่
โอ้ย พรศักดิ์กับมนต์แคน
พรศักดิ์มนต์แคน
เสียงเล็กเสียงน้อยมีเบิดตัวนี้
มีเสียงน้อยเสียงกลาง มีครับ มี เดี๋ยวเพิ่นสิจัดกัน จะสายดุดุ
ตัวพ่อว่าเว้าราคาสู่ฟังเนี่ย แบ่งตัวจั่งใดดอกนี่
ตัวนี้ตีราคาไป 2,500 สองกุ๊ก สองกุ๊กคือมันได้เฉลี่ย 20 กว่าตัวแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็นกต่อ นกต่อตัวนี้ได้ประมาณเกือบ 30 แล้วนี่
อ๋อ
เกือบ 30 แล้ว
ตัวใดพรศักดิ์ ตัวใดสม
ไอ้ขุนแผน
รัก โอ้ ขุนแผน
ขุนแผน อันนั้นพรศักดิ์ เอ้ย สอนเพชร อ๋อ สอนเพชร ขุนแผน ราคาสิไล่เลี่ยกันนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวนั้นจัดกว่าน่ะ มันขยับปีก ขยับปีก สู้ มันสู้ สายพันธุ์ดุ สายดุนี่
ก็จั่งซี้ได้ไหม เขาว่านกต่อติ
แม่น
เนี่ย เอาลงมาจดกันมิดทีเดียว โอ้ย
วันนี้บ่ได้ตัวนี่ มีแต่ของแท้ของแท้ทั้งนั้น
ครับ
จัดหนักให้เลย
โอ้ ผมมักบักอันนี้แล้วมัน นี่ สีเอิ้นสีหยังเนาะนี่เนาะ สีออกแดงๆ เขาเอิ้นว่า
สายดุ สายดุ สองกุ๊กนี่ เอาลูกเอาจัดกันจัดกัน
ครับนกหลายครับคุณนกซ้ำนกหยังไว้
เออหลายครับหลายมีแต่นกแก่
40 50เนาะ อายุกรง
ใช้งานได้เลย
2-3 ปีขึ้นเนาะ
ครับ อายุงานนี่บ่ต้องห่วง
เอาออกไว้ก่อนพ่อเอาออกไว้ก่อนไปเบิ่งโอ้จังซี่ก็ส่งสิสู้ได้เนาะ
เออสู้เมดสู้เมดนี่กรงดำนี่กรงดำสู้เมดกรงดำนี่สู้เมด
โอ้ นกซ้ำครับหลาย <laughs> นกพ่อแอบเบิดสุโตแล้วเบิ่งส่งครับ
40 กว่าตัวครับ มีเสียงน้อยเสียงกลางมีทุกเบอร์
แล้วพี่น้องเรียกเอาเด้อครับมักตัวใดก็สนใจก็สิทัก
เออ
ทักมาได้เนาะครับ ผมสิทิมเบอร์โทรพ่อเราไว้ให้บัดเทื่อมีท่านใดสนใจ
เออเอา
นกแอบก็มี
เออมีเอาฝึกไหม
ครับ
กำลังขึ้น
ตัวใดนี่ตัวเก่าเฮาแม่นบ่
ตับตับ
โอ้
เออเออนกเวลานกมันจะสู้กันเอาเลยลูก
นั่น
สู้ครับสู้นกมันพร้อมสู้ทุกตัว สายดุ
มีเวลาแอบขึ้นต้นไม้ไว้ต้นไม้ไว้
มีเวลาดูแลมัน ดูแลมันตัวใดมันขึ้นหลายก็เอามาประกบกันมันสู้กันทั้งนี้ก็สู้คือกันเสียงเล็ก เสียงเล็กนี่ก็สู้ตัวนี้ขึ้นป้ายไว้เสียงเล็ก มันหลายตัวมันต้องได้ขึ้นป้ายมันจำบ่ได้
<laughs> จำบ่ได้ดิ
จำบ่ได้มาจากป่าใดเนี่ยมีแต่สายป่าดุดุไปต่อได้มีแต่ซุ่มรุ่นเจ้าฝูงเลยล่ะเขามาปิดสบายใจเลยมานี่เนี่ยตัวงามๆ
แต่ว่านกตัวไม่เห็นสองละตัวใดอีกบัดนี้
ถ้าพูดอีกมัน
ตัวใดขึ้นหลายกุ๊กแท้
แต่เราอ้างละ
อ้างผม
เออ
มันสามกุ๊กบ่เหรอครับมาเบิ่งนกสามกุ๊กบาดนี้
ยิ้มตันนะพี่
อ่างนี่ครับบักอ่าง
นี่สายดูนี่สายดูคือกันนี่เสียงใหญ่
พอตอนนี้มันอันเอามาจดลองมันอ่างบ่ผม คนสงสัยว่ามันอ่างบ่นกตัวนี้
อ่าง
ฮะ
มันอ่างอยู่
โอ้
อ๋อสายดุเอาจัดลูกจัดจัดเลยเทฟอนนี่เทฟอนเสียงใหญ่นี่
ฟังนะครับ ตัว
นี่เทฟอน
ตัวนี้เป็นเฉลยนกผมได้เนาะครับนี่
เออ
เจ้าอ่างนี่
เอาลูกเอา
มันสิอ่างขึ้นในคลิปผมว่ามันอ่างอยู่นะ
มันเห็นกล้องมันเลยตื่นจักหน่อยเอาลูกเอาสู้
อืม
สู้ลูกสู้สู้ตั้งท่าละตั้งท่าละเออเอาลูกเอาจัดลูกจัดเอา จัดลูกจัด
เอาแล้วเอาแล้วมันมาแล้ว
จัดลูกจัด สายดุ เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายกันซะก่อน เออ ได้คู่แล้วลูก เอาแม่ เออ นั่นละ ของแท้อยู่นี่ เออ เอาไหมลูก
จักค่ำนานกถึง
คู่อริกันตัวนี้
โอ้ ผูกขาแล้วเว้ย
เออ
แต่มันอ่างไปที่แรกเนาะ
เออ
มันอ่างไปที่แรก หลายความเติบอยู่
ว่าสิเอาลงดิน ว่าสิเอาลงดิน ฝึกดิน ก็เลยปลูกให้มันลึง ให้มันลึงไว้
มันสิบ่ได้มาขอแบ่งคืนใช่บ่พ่อ
<laughs> ที่ตัวเดียวที่มันได้แย่งอยู่นี่
ครับนี่ก็ได้แบ่งพ่อเพิ่นมาตอนต่อได้ใหม่ๆเนาะครับ
เออ แม่น วันนี้มันขึ้นเต็ม
โอ้ย มันขึ้นแล้วคักแล้ว
ขึ้นเต็มแล้ว บาดนี้มันบ่ย้านไผแล้ว
เขาเจ้าว่ามันบ่อ่าง บ่อ่างว่าซั่น เขาเจ้าเบิ่ง เออ
อ่าง
มันก็อ่างไปนี่แหละ
โอ้ย ก็เสียว่าตัวว่าอ่างก็ต้องอ่าง
ครับ
เนาะ
นกสามกุ๊กตัวนั้นเนาะ
พอดีก็เอามันออกต่อตลอด ก็เลยมันก็ได้ 20 จังแล้ว
โอ้
บ่ได้หน่อยคือกัน
อ่างหลายคำอยู่ แต่ว่าบ่มันอ่างตลอด เป็นนกสามกุ๊กครับ
เออ สามกุ๊ก
เสียงดีเด้เนาะ
เสียงดี ของนี่เสียงน้อย นี่เสียงน้อย อันนี้สองกุ๊ก
ครับ
สองกุ๊ก อันนี้กุ๊ก
โอ้ เขียนไว้เบิดครับ
เสียงกลาง เออ หนึ่งกุ๊กนี่
หนองบัวว่าซั่น หนึ่งกุ๊ก
หนองบัวหนึ่งกุ๊ก ได้มาจากโซนที่นกเก่งๆ
พี่น้องบ่น้อยนะครับ นกคันนี้ก็ได้
เลาะไปทางพุ่น เบิ่งข้างบ้านทางพุ่น
มันก็มี
เออ อันนี้ริ้ว ไอ้ริ้วนี่
เอานกริ้วบ่ครับนี่
เออ นี่ริ้ว
มันสู้ไหมพ่อ
สู้แล้ว ตันตึกคือกันนี่ก็ได้
อ๋อ
ริ้วนี่ตันตึก
ใส่เอา
ตันตึก ว่ามันขึ้นเมื่อแล้วมันคู่แล้วเด้
โอ้ย สิได้หานกมาให้พ่อเราเลี้ยงไว้ถ่าแล้วนี่ พ่อเราเลี้ยงนกดีคือหยังนี่
ดูแลอาหารการกินบ่ให้ขาด
เอามาพี่บ่พ่อ
ไว้ใกล้ๆคนนี่ละ
เบิ่งแล้วนกเราสมบูรณ์ดีไหมครับพี่น้อง แต่ละตัว
ขนงาม
ขนงามทุกตัวเลย เพราะว่าเป็น
หางสวย
นกอยู่นำคน คนหลายนกก็เลย
เออ คนมากินข้าว
เออ กินข้าวกินน้ำ
เป็นร้านอาหารแล้วคนมากินข้าวมันก็เลยลึง เอาลูก เอา ลองจดกล้วยอ่างเบิ่ง อ่างจัดไป เอาลูก สู้บ่ ขึ้นบ่มื้อนี้ เอาลูกเอา มื้อมันขึ้นมันก็ขึ้นครับ มันก็เป็นบางมื้อเนาะ
ครับ
ถ้าฝนตกเช้าใหม่ๆ นี่ไหว
โอ้ย อ่างนี่นะ
ไหวจนอยากไล่หู แต่ว่าสั่นลวดนก 40 กว่าตัว
โคบโคบ
มีแต่หางยาวๆ ครับ เบิ่งโลด มีแต่หางยาวๆ เลย หุ่นดี
ว่าจะได้ยินเสียง
มันตื่นกล้องติ นกบ่เคยพ้อกล้อง
ครับ
เออ
โอ้ เบิ่งทางพี้แม่นเอาพะเนียดก็หลาย
เออ เบิ่งบุคลิกพะเนียดก็มีเอาถ่ายพะเนียดให้เพิ่นเบิ่ง
ว้า โอ้ พะเนียด
แท้ เออ พะเนียดลายซ้ายอยู่สี่ห้าหกตัวพุ้นละ พะเนียดอะ สายดุ
ยาวผิดเลยครับ
เออ ไปต่อ มื้อมีเวลายาวไปเลยครับ เออ
ว้า สุดบ้านปั๊บ นี่แหม มันของแท้
เออ รวมทั้งทางก็มี
เออ
โอ่งตัวหนึ่งอยู่ทางหลังพุ้นก็มี เอาไว้ซุมมอง
โอ้ ต่อมาเก็บเบิด
เออ รอบนอกอีก รอบนอกทั้งพุ้นก็มี
โอ้
รอบนอกพุ้น รอบนอกพุ้นห้าหกเจ็ดตัวอีก
บ่มีหม่องห้อยพี่น้อง
บ่มีหม่องห้อย มันที่ไว้ให้จำกัดโพด
ไว้ดีแล้วส่ำนี้
จำกัดโพด
จั่งใดจั่งดูแลไหวครับ
ตื่นเช้ามากก็เบิ่งนก กินกาแฟ ฟังเสียงนกขัน มีความสุขหลาย สุดยอด สุดยอดเลย สายดุเฮีย พะเนียดอะ มีทุกรุ่นทุกไซส์ เอา
สองหน้า โอ้ ไปมาใหม่ๆ ตัวนี้พ่อแม่นบ่
เออ มาใหม่ๆ ต่อมาใหม่ๆ ไปเลาะบ่อน้ำเสียเฮานี่ล่ะ แต่ว่านกป่ามันบ่คึก
อ๋อ
บ่ตีตะไล มีอยู่แต่ว่าบ่ตีตะไล มันก็เลย
โอ้ มีแต่ตัวคุ้นๆ อีหลีเด้อเนาะ
บ่ดิ้นครับ
บ่ดิ้น บ่ดันพี่น้อง
เออ บ่ดิ้น จับได้ บายได้หางยาว
เพราะว่า
คน สวย
คนย่างดูแถวนี้ ย่างไปย่างมาก็เลยชิน
ชิน มาเบิ่งรอบนอกก็มีอีก มีนกแม่ขันเสียงดีก็มี รอบนอกมีนกแม่ นี่ สายดุคือกันนี่ ตัวนี้ก็สิปั้นเป็นนกต่อนี่ นกแม่
โอ้ นกแม่
เออ สายข้างนอกคุณก็มีครับ
วาด
เออ สายนอกนี่ก็มีอีก แม่นเบิดนี่ กรงทุกนี่
เออ
เออ สายกรงใต้ก็มีอีก กำลังทับอยู่ก็มี
โอ้ นี่หาผสมพร้อม
เออ ผสมพร้อม
โอ้
กรงร่วมก็มี ทางนี้ก็มี ครับ กรงร่วมก็มีพี่น้อง
ปาดโธ่
บ่ได้ตั๋ว ของแท้
บ่น้อยอีหลีเลยครับ
เออ ของแท้ มันบ่มีหม่องห้อย ได้ดักนกกระจอกพร้อม เวลานกมากินอาหาร
ปาด
เออ ดักให้มันติด
มันจะเลี้ยงไหวพี่น้องเอ้ย
กรงนี่เพิ่งขายออกไป เออ ขายออกไปเพิ่นมาแบ่งปันไปนี่ เลยเป็นกรงว่าง
โอ้โห โอ้โห
แบ่งปัน
พ่อ อันผสมเป็นนกป่าหรือนกลูกผสมเฮาก่อนนี่
นกป่าทั้งนั้นหมด
โอ้ ไอ้กรงผสมนี่ก็ได้ติ
สายดุมาจากเมืองแพร่นี่ จากเมืองแพร่เลยนี่ สายดุของแพร่ของเฮียบัง
บังได้เนาะ
บังมะ บังมะ
บังมะ
แพร่ เออ อ๋อ เก่งเมืองแพร่แห่ระเบิดหั่นละ
โอ้
เออ เอามาหกตัว ยังอยู่สี่บ่ได้
มันเป็นสายป่าบ่
สายป่าทั้งนั้น สายป่า สี่ห้าตัวนี่เหลืออยู่
ครับ
สายแพร่ มันเป็นเอิกแดงๆ
อ๋อ
เอิกแดงๆ สายของแพร่ บ่นวล นกบ่ตัวนวล เป็นอกแดง
ๆ นี่ครับพี่น้อง นก โอ้ย หลายหลาย
เออ บังมะ 40 กว่าตัวเบิ่งเลยครับ เรียกเอา ดูเอา ตัวไหนมันสวยมันงาม มันเข้าตากรรมการ
นกแอบหลาย นกแอบหลาย
พร้อมสู้หมด
พร้อมเอาไปแอบ
เออ
ครับ
หางยาว บ่มีหางขาด หุ่นสวย ตัวก็สวย รุ่นเดียวกันหมด บ่มีนกน้อยๆ ดอก นกมีแต่ต้นรุ่นกลางๆ ไปหาใหญ่
ว่าใครมันขันคือสิโคกขาบโคกขาบปานอึ่งพุ้นเนาะ
โอ้ย จนอยากไล่หู
โอ้
ขึ้นพร้อมกัน นั่น นกจอกน้อยติด ไม่กินอาหารก็ติด เราต้องป้องกันจังซี่ ว่าซั่นมันบ่ไหวเงีย นกกินหมด เดี๋ยวสิต่อสายกรงมาอีกอยู่ มันที่ว่างหน่อย
โอ้ย เอาอีก ปาด
เออ เฮ็ดเทือกบัง เฮ็ดยาวว่านี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดค้อนตากแดดให้พี่น้องเบิ่ง ยามเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยว กินซักเนี่ยเด้
อ๋อ
ค้อนซัก ค้อนซักตากแดด เออ ตากแดด
โอ้
สามค้อน อีกค้อนหนึ่ง นกฟิงแดด ยามสิออกศึก เอาฟิงแดด ให้มันได้แดดได้น้ำ
ซะก่อนติ
มันค่อยสู้ แล้วเฮ็ดให้เฮานี่มีกำลังใจว่านกเข้าไปห้อยปั๊บนี่มันสู้ทันที บ่สามารถว่าสิไปนั่งหลับได้ดอก คนลุ้นอย่างเดียว เออ ลุ้นอย่างเดียวเท่านั้น จักนาทีจับไปเลย พอห้อยนกปั๊บล่ะ จับเลย จับเลยครับ
เอาบักอ่างนี่มาปล่อยขึ้นบ่เหรอ คือมักมันอ่างเนี่ย
ปล่อยมันก็สิหลายบาทอยู่
เออ
เฉลยมันได้หลายแล้ว เดี๋ยวเอากินแดดจักหน่อยพี่น้อง
นกสามกุกครับ
หากินแดดก็บ่ยาก
อ่าง
มันอ่างมันมีตัวเดียว
เอาพอมันตลอดบ่ อันกุกมันสามตลอดบ่
สามตลอดนั่นแหล้ว ตามฟังนี่
โอ้
สามตลอด เพราะว่าตัวมามันขึ้นแล้วมันจับให้เฮาเลย
มีสี่พร้อมพุ่นล่ะ มีสี่บ่ บ่ถึง อ๋อ
เนี่ยเวลาเอานกยิงแดด
ครับ แต่ว่าน่าจะเป็นลูกผสมสายบางๆ เนาะครับ เพราะว่าเบิ่งหน้าเบิ่งตาแล้ว
กำลังสิเอาขึ้นฟิงแดดแล้วพี่น้อง มาทางพี่
เฉลยที่เฮาต่อได้มื้อนั้นเนาะครับ
นี่ลักษณะพิงแดดเด้อบาดนี้ พิงแดดแล้วบาดนี้ เพิ่นขึ้นใส่แดด เห็นนกป่าก็คึกบาดนี้ ปานซักธง นี่แหละครับ ของแท้อยู่นี่
ว้าย สุดยอดสุดนี่
<laughs> ของแท้อยู่นี่ บ่ได้โม้ นี่แหละครับ ชีวิตประจำวัน ดูแลนก ดูแลครอบครัว ฮักทั้งสองอย่าง <laughs> ฮักทั้งสองอย่าง บ่ให้ขาดตกบกพร่อง อาหารสมบูรณ์ปานหยัง มาเบิ่งก็ถืกใจหนีบ่ออกพุ้นละ
โอ้ คักอยู่ มันหลายเนาะ
ผู้ชมกันมาเห็นแล้วสิได้ถืกใจหมด กำลังสู้กันอยู่ทางใน เออ สายดุหนองอาลำ กุกหนึ่ง สายดุหนองอาลำ ไอ้อ่างมันบ่ทันขึ้นเลยนี่ ไอ้ริว
มันขึ้นปานใดเนาะ
เออ ริวบ่ทันขึ้น มันเป็นบางมื้อ
มันหลายตัวนกมันก็เลยเห็นกัน
หลายตัวต้องได้บังหน้าไว้ บังหน้าไว้ ว่าซั่นมันบ่นั่น
เฮ้ย
เออ
หมออ่างนี่ เดี๋ยวสิมาซื้อไปเฮ็ดพ่อพันธุ์อยู่พี่น้อง
บางนี่สองกุกนี่ สองกุก สายดุคือกัน สายดุ นี่เดี๋ยวไว้สายต่อ ตัวนี้ดุ ผู้เขาไปต่อมาให้ได้ นี่สายดุเลย เสียงกลาง สองกุกบางนี่
เสียงกลางสองกุก
เออ สองกุก เสียงกลาง นี่สายแพ้ สายแพ้แล้วนี่
แพ้แห่ระเบิดนี่ติ
เออ เสียงน้อย เขียน เขียนเล็ง สายเขียนสายดุ เอา จัดไป
พี่น้องบ้านพ่อเราก็ขายอาหารตามซอกตามซาง โอ้ บรรยากาศครับผม
กินข้าวฟังเสียงนก แต่พี่น้องสิมักแบบไหน มีก๋วยเตี๋ยว
ครับคุณ เขาวัวเขาควายเนาะตาเนาะ โอ้ย สุดยอดเลย
อาหารตามสั่ง มีเขาควาย มีหยัง มีรังนก
หมอนี่ต้องตื่นตะกล้องเดียวเนาะ
เออ
เขาควายก็ขายพี่น้องพุ่น พ่อเราว่า
ก็ได้
วัวล่ะ
หลาย
โอ้ แอดคาราบาวเลย
แรงอัก แรงไถ แรงชีวิตเก่าๆ มีไส้ มีหยังพร้อม วิถีชีวิตชาวบ้านเฮา พื้นฐานคนชาวบ้านติดดิน
แล้วพี่น้องบ้านนี้ก็สิได้ขอโตนะครับ บ้านนี้ ถ้ามักตัวใดก็ผมสิทิ้งเบอร์พ่อเราไว้ให้เนาะครับเนาะ
สนใจทักมากครับ
สิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ถ้ามีอยากได้นกต่อเฮาก็ โทรหาพ่อเราเลย <laughs> ครับ หลายอยู่ครับเป็นนกพร้อมฝึกพร้อมหยังนกต่อก็มี
นกต่อมีครับ
ครับ สิขึ้นเบอร์โทรพ่อเราไว้ให้เนาะครับ
เบิ่งเลยพี่น้อง
ซื้อไปแอบบ่ให้ซื้อไปหยัง ครับก็
ราคากันเองครับราคากันเอง
ราคากันเองว่าซั่นพ่อเราว่า
บ่ขายแพงดอก
ครับ
ขายแบบเอาพี่เอาน้อง บ่ได้หวังรวย เอาแค่คนมักคือกัน
ม่วนแล้วติ
คนมักคือกัน สายนกต่อ
ครับผม นะครับก็ สนใจก็
ต่อ
ติดต่อพ่อเรามาได้เนาะครับเนาะนกฝึกนกหยังมีเบิดนกแอบ
ครับ
หลายๆเนาะครับเนาะ โอเคครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ครับผม
ครับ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 สวัสดีสวัสดีสวัสดี